ครับมาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาทำการทดสอบนะครับ ก็จะ ตัวเดิมนะครับก็จะเป็นเซนคูนะครับการนี้ก็จะทำการทดสอบนะครับ ตัวที่จะทำการต่อสู้นะครับ ในวันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับมหาจอมเวทฟรีเรนนะครับ ก็เป็นธาตุไฟเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นไหวพริบนะครับช่วงนี้ก็ลองกับตัวไหวพริบดูนะครับ ถ้าดวลกับไหวพริบนะครับ มีโอกาสมีอัตราการชนะนะครับ ก็ จะมีนะครับ มีโอกาสที่ตัวจะติด meta ได้นะครับ ก็มา ทดสอบกับแต่ละตัวนะครับ ก็จะลอง 1-1 ก่อนนะครับ แล้วก็จะเพิ่มนะครับเป็น 2-2 ไปนะครับ แล้วก็จะจัดแบบทีมไปนะครับ แล้วก็ทำแบบทีมนะครับว่าทีมแบบไหนนะครับ เหมาะกับให้ตัวนี้นะครับ ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ เอาตัว combo เอาอะไรมานะครับ มาประกอบเรื่อยๆนะครับ ก็ เริ่มจาก 1-1 นะครับ วันนี้ครับก็เจอฟรีเลนธาตุไฟนะครับ ก็เจอมหาจอมเวทนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าตัวนะครับที่มันไล่ skill นะครับช้าๆหน่อยนะครับ เจอตัวเซนคูนะครับ ก็ถือว่านะครับ skill ออกช้าก็น่าจะพอๆกันนะครับ น่าจะไหวนะครับ ความสามารถนะครับมีเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับ 130% นะครับ มี เพิ่มไซส์ทักษะแล้วก็แม่นยำนะครับ 35% นะครับ 10 วินะครับ ความสามารถนะครับทะลุอมตะนะครับทำ damage 4,000 แล้วก็ ย้ายศัตรูนะครับไปแนวหลังนะครับ ก็ทำให้ศัตรูกระเด็นจากแนวหน้าไปข้างหลังนะครับ ถือว่านะครับกระเด็นไกลมากๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ นี่ก็จะเป็นของโคโลโบนะครับ เป็น Dr. Stone นะครับ อันนี้ก็ ถ้าได้ตัวมามันก็จะได้ buff นะครับ buff กลุ่มนะครับ buff โคโลโบนะครับ ความสามารถนะครับที่น่าสนใจในตอนนี้ก็จะเป็นนะครับการใบ้สายไหวพริบนะครับ ที่มีความสามารถแบบนี้นะครับ ถ้าใบ้สายไหวพริบได้ดีนะครับ ก็จะทำให้ติด meta ได้นะครับ ก็ไปลองนะครับ 1-1 กับบอสมืด 1-1 กับบราวล็อกมานะครับ ก็ น่าจะยังไม่ไหวนะครับ แต่ว่านะครับถ้าสู้เป็นทีมก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ แต่ว่านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นว่องไวนะครับ ยืนนะครับ290นะครับ แต่ก็ถ้าบางทีนะครับมันดีมันก็มีโอกาสนะครับที่จะติดนะครับ ต้องรอดูนะครับที่ตัวเกมจะปรับ mechanic การใช้งานไหมนะครับสักเล็กน้อยก็ยังดีนะครับ อยากให้ออก skill เร็วหน่อยออก ดีๆหน่อยก็น่าจะ พอได้นะครับมันสู้ได้นะครับ ความสามารถ9ดาวนะครับ เป็น last attack นะครับที่ดีนะครับ ที่เหลือนะครับไม่ดีนะครับ มันได้น้อยนะครับ ก็นะครับมาทดสอบด่านกันนะครับ เหมือนการ buff นะครับ การ buff ก็จะต่างจากตัวอื่นนะครับมันเหมือน mechanic ในการ buff นะครับ ที่จริงมันควร buff หน้าป้อมนะครับ แต่มันวิ่งออกมานะครับในระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ ค่อย buff นะครับ แล้วก็นี่ครับ buff มาอีกทีหนึ่งทำไมนะครับ นี่ไม่มัน นี่ครับ แล้วก็ใช้ skill นะครับ นี่นะครับ skill นะครับ ก็ถือว่านะครับใช้เร็วนะครับ skill มัน5วินะครับ ที่จริงมัน ออกเร็วหน่อยนะครับ นี่ครับ การทำงานก็ถือว่ายังได้นะครับ แต่มัน เวลามันไล่ skill นะครับ มันจะ ดูนะครับโจมตีธรรมดาก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ damage มัน9ล้านนะครับ ผมไม่ใส่อัปเกรดธาตุมานะครับ ในตอนนี้นะครับ เพราะว่าเกียร์เป็น เกียร์ที่เน้นอัตราการออก skill นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนิดๆนะครับ แล้วก็ค่อยไปนะครับ ต่อสู้ฟรีเลนนะครับ นี่นะครับ ออกมานะครับในระยะหนึ่งแล้ว ค่อยปล่อยนะครับ แต่ว่านี่นะครับ เหมือนทำไมมัน buff 2ทีก็ไม่รู้นะครับ นี่แล้วก็ช็อตไปนะครับ 1 2 3 4 5 skill ไม่ออกอีกรอบนะครับ เหมือนจะนี่แต่ว่า skill ติดดีนะครับ ใบไหวพริบติดนะครับนี่ครับ นี่ครับโดนนะครับ ถ้าเยอะๆนะครับ บางทีนะครับ ก็อาจจะทำงานดีก็ได้นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเวลานะครับการใช้งานจริงจะได้ขนาดไหนนะครับ เจอมหานะครับ จอมเวทนะครับ อย่างฟรีเลนเข้าไปนะครับ จะพอสู้ได้ไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ต้องมาดูนะครับที่การไล่ skill ยังไงก็เป็นตัวที่ยังไม่ติด meta เหมือนกันนะครับ มาเจอกันนะครับ ความสามารถฟรีเลนนะครับ เป็นยกเลิกอมตะนะครับ ทำ damage 3,000 นะครับ ลดอัตราใช้รักษานะครับ ยิ่งไม่ออก skill อยู่ด้วยนะครับ เจอจอมเวทนี้เข้าไปนะครับ แต่ว่านะครับ เกียร์ไม่ใช่เกียร์โดนนะครับ ความสามารถที่2นะครับ ก็เป็นการ ยกเลิกนะครับ ผล buff ต่อเนื่องนะครับ ผล debuff ต่อเนื่องที่โดนนะครับ แล้วก็เป็นการ reset skill นะครับ เพิ่มหลบอีก 60% นะครับ ไม่รู้ว่าตัวเราจะโจมตีโดนไหมนะครับ โดนขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ เป็น barrier ทักษะนะครับ อันนี้ก็จะต้านนะครับ ต้านความสามารถนะครับ คือโดนอะไรก็ได้นะครับ 1 ครั้งนะครับกันได้นะครับ 3 วินะครับ จะสร้าง barrier มาใหม่นะครับ เป็น barrier ทักษะนะครับ อันนี้ก็มีน้อยตัวนะครับที่มีนะครับ อันนี้ตายก็มีพีซีขั้น2นะครับ ก็ถ้าฟื้นพลังมันก็จะน่ากลัวหน่อย มาดูกันนะครับว่า พอไหวไหมนะครับ เอาแบบไม่คูณ2นะครับ มันจะได้เห็นหน่อย นี่นะครับ ก็ skill จะไล่ช้าหน่อยนะครับ แต่นี่ดูนะครับ เจอไหวพริบนะครับ ดวลมานะครับนี่ครับ ไม่ได้ใช้ skill เลยนะครับ มันออกมาตรงนี้นะครับ ไม่ได้ใช้เลยนะครับนี่ครับ ตอนนี้นะครับ ฟรีเลนเริ่มสร้างกลุ่มมาได้นะครับ มันจะจำนวนเยอะๆนะครับ นี่ใบ้ได้นะครับ ใบ้ติดนะครับ skill ใบ้ติดดีนะครับ แต่ว่า skill โจมตีมันไม่ติดเท่าไหร่นะครับนี่ครับ เจอนะครับนี่ครับ มัน buff นะครับ buff เยอะนะครับ กด skill buff มันเยอะนะครับนี่ครับ นี่ดูอีกทีก็ได้นะครับนี่ครับ คือนะครับมันออก skill buff มันเยอะมากนะครับ มัน buff แต่ว่ามันต่างไปนะครับ มันไม่ออก skill damage นะครับนี่ครับรออยู่นะครับนี่ครับ จะ buff อีกทีนะครับ แล้วก็จะ buff นะครับ นี่ครับเหมือนมานะครับมานะครับ buff นะครับ ทั้งที่ skill buff มัน 12 วินะครับ นี่ครับ แต่ว่านี่ครับใบติดนะครับ นี่ครับ เจอมหาจอมเวทนะครับ นี่ครับ คือไม่ได้โจมตีเลยนะครับ คือหนึ่งนะครับ ไม่โจมตีไม่กดโจมตีเลยนะครับ คือมันจะเอาอะไรนะครับนี่ครับคือเล่นแบบนี้นะมันลำบากนะครับนี่ครับ นี่ฟรีเลนนะครับ damage ไม่หนักด้วยนะครับนี่ครับ แต่ว่านะครับมหาจอมเวทแบบนี้นะครับ มันก็ต้านได้นะครับ ติดทั้งใบทั้งต้านนะครับ แล้วก็นี่พีชีพก็โดดใส่นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าตัวเกมจะแก้ไขไหมนะครับ ก็อันนี้นะครับสู้ไม่ได้นะครับ ลองแล้วนะครับ ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวนะครับ เจอฟรีเลนก็เอาไม่อยู่นะครับ สู้ไม่ได้ อันนี้ก็มันมีปัญหานะครับ ไม่โจมตีนะครับ จะออกแค่ skill buff skill นี้อย่างเดียวนะครับ แต่ว่า skill นี้มันไล่นานมากนะครับ กว่าจะไล่ skill เสร็จนะครับ เหมือนไม่ไหวนะครับ แต่ว่า เอากบผมไปด้วยนะครับ กบผมไปนะครับ เยอะขนาดนี้ก็น่าจะเก่งให้บ้างนะครับ hyper max แล้วนะครับ ช่วยเก่งให้หน่อยก็น่าจะดี แต่ว่าถ้า9ดาวนะผมได้ลาดนะครับ เดี๋ยวพอวันศุกร์นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวผมน่าจะทำ9ดาวนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ บางทีเก่งตอน 9 ดาวก็มีนะครับ อันนี้ก็รีวิวอยู่ประมาณนี้นะครับ สู้ฟรีเลนนะครับ โดนเข้าไปเละนะครับ สู้ไม่ไหวนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ